สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะทำข้าวหลามกะทินะเจ้า วัตถุดิบหลักก็คือไม้ข้าวหลามเรานี่เองนะเจ้า ไม้ไผ่ข้าวหลามเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวใหม่นะเจ้า แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงนะเจ้า สองชั่วโมงผ่านไปก็เอาข้าวเหนียวมาซาวน้ำนะเจ้า แล้วก็สะเด็ดให้แห้ง แล้วก็จะ เราจะเอาไปผึ่งเนาะ ล้างน้ำประมาณน้ำสองน้ำก็พอนะเจ้า เพราะว่าเราบ่ได้แช่ข้ามคืนนะเจ้า ข้าว ข้าวสารบ่มีรสเปรี้ยวเนาะ อันนี้ก็เอามาผึ่งนะเจ้า ผึ่งในกระด้งนะเจ้า ผึ่งจนแห้งหมาดๆเลยนะเจ้า ถ้ามันเปียกมันจะกรอกยากเนาะ หนึ่งก็คือติดมือ สองก็คือมันจะไม่ไหลลงในกระบอกไม้ไผ่นะเจ้า เพราะว่ามันมีความชื้นเนาะ มันจะติดกระบอกไม้ไผ่เนาะ รูมันเล็กนะเจ้า กระบอกไม้ไผ่เนาะ รอผึ่งให้แห้งสักกำนึงนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมากรอกข้าวหลามด้วยกันเนาะ อันก็เพิ่งฝึกกรอกนะเจ้า คือใช้งานนั้นได้ทุกอย่างนะ แต่งานแบบฝีมืองานละเมียดละไมเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ยังไม่มีความประณีตพอนะจ๊ะ อ่า กรอกไม้ข้าวหลามนี่เสมือนง่ายนะเจ้า ของใต้ตานะเจ้าก็จริงนะเจ้า แต่มันจะมีวิธีของมันเนาะ อันกรอกเข้าไปมันไม่ไหลลงไปเพื่อนๆมันติดอยู่ปากกระบอกรูอะ ใส่เข้าไปแล้วมันก็เข้าไปนิดหน่อย แม่บอกว่าห้ามกระแทก กระแทกไม่ได้นะคะ ถ้ากรอกข้าวสารไปแล้วเรากระแทกเวลาเผามันจะระเบิดนะคะ ข้าวหลามจะระเบิด แล้วก็ต้องใส่แบบเขาเรียกอะไรนะ สม่ำเสมอ ถ้าไม่สม่ำเสมอ เอาข้าวหลามมันจะกระท่อนกระแท่นนะจ๊ะ มันไม่เต็มกระบอก มันจะขาดๆหายๆ เออ ประมาณนี้แหละค่ะ เสมือนง่ายนะคะ แต่ก็ยากอยู่เนาะ อันกรอกน่าจะไม่รอดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากรอกเข้าไปมันไม่ลงไปข้างล่างนะ ข้าวสารมันก็ไม่ติดมือนะคะ พยายามหยิบเลยเนาะ หยิบทีละน้อย มันก็ไม่ลง มันอุดอยู่กับปากกระบอกอะค่ะ วันนี้ข้าวหลามกะทิเราจะผสมถั่วแปบด้วยนะเจ้า ถั่วแปบ ไม่ใช่ถั่วแปบนะเจ้า อ่า เอาไปแช่น้ำไว้แล้วนะเจ้า แช่น้ำจนฟูแล้วเนาะ ถ้าเราไปแช่ เราใส่กระบอกแล้วมันจะแข็งเกินไปนะเจ้า แล้วให้ไปสุกเวลาเผาเลยทีเดียวนะเจ้า เราก็จะไอ้กรอกข้าวหลามแบบนี้ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เผานะเจ้า ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนั่นแหละเจ้า ข้ามคืนเนาะ อันนี้เขากรอกกันเมื่อแลงนะเจ้า ไม่รอดค่ะเพื่อนๆ อันต้องเคาะทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้แม่กรอกไปคนเดียว <laughs> เหมือนเสมือนง่ายเลยเพื่อนๆ นี่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อ่า วัตถุดิบพร้อมนะ กำเดียวเราก็จะไปเตรียมน้ำกะทินะเจ้า วันนี้เราจะทำข้าวหลามกะทิเนาะ อ่า กระบอกอันไหนบ่เต็ม เราก็จะเอาไปหยอดหยอดหยอดนะคะ แม่เป็นคนชอบทำขนม ชอบทำกับข้าวนะคะ เขาก็เลยไม่มีรู้สึกเบื่อนะคะ แต่อันเจองานละเมียดละไมแบบเนี้ย แป๊บเดียวอะทนไม่ได้ <laughs> ไปดูน้ำกะทิกันเลยนะเจ้า อันถ่ายไม่ทันนะเจ้า ใช้กะทิกระป๋องใหญ่หนึ่งกระป๋องนะเจ้า ใส่ลงไปน้ำตาลครึ่งกิโลเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แม่ใส่เกลือเม็ดนะคะ หนึ่งหยิบมือเนาะ จะเป็นเกลือป่นก็ได้นะ แล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีนะเจ้า อ่า มาคนนะเจ้า มาเคี่ยวแบบไม่ให้แตกมันนะเจ้า เคี่ยวพอประมาณแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะเจ้า ทีนี้ก็รอน้ำกะทิเดือดนะเจ้า พอเดือดเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งพักให้เย็นก่อนนะเจ้า แล้วค่อย อ่า กรอกใส่กระบอกข้าวหลามนะเจ้า อันนี้แม่ก็ทำกรวยนะเจ้า เทใส่ข้าวหลามทีละกระบอกเนาะ ตัก ตัก คือตักใส่เยอะแล้วมันจะเทใส่ทีเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะล้นรูกระบอกเนาะ อันนี้แม่ก็กรอกน้ำกะทิเสร็จสรรพทุกกระบอกนะเจ้า ไปรอดูพ่อเผาตอนเช้าเนาะ หกโมงเช้าผ่านไปนะเจ้า พ่อตื่นมาเผาตอนตีสาม อันตื่นไม่ทันกับเพื่อนๆ อันนี้ก็ข้าวหลามเกือบสุกแล้วเนาะ ก็ยังดีนะคะที่เกือบสุกนะเจ้า หรือว่าสุกเรียบร้อยแล้วด้วย สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า พ่อเก็บใส่กระป๋องแล้วจ้ะ จะเอาไปฝากพี่ชายที่ลำพูนนะคะเพื่อนๆ นี่เผาไว้สิบกระบอก ใครจะดูคลิปเผาข้าวหลามไปย้อนดูคลิปเก่าอันได้นะคะเพื่อนๆ ก็อันนั้นก็วิธีเผาทุกขั้นตอนเลยเนาะ คลิปนี้ต้องขออภัยนะคะ อันตื่นไม่ทันตีสามนะคะเพื่อนๆ มันเช้ามืดเกินไปเนาะ อันเฝ้าพระอินทร์อยู่เลย <laughs> อันนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวยกไปใส่รถแล้วก็จะไปฝากพี่ชายที่ลำพูนนะคะ อ่า ถอยรถออกมานะคะ เดี๋ยวจะขนสมบัติต่างๆนะคะ ใส่ท้ายรถแล้วก็จะไปฝากพี่ชายที่โน่นค่ะ อันแรกเลย ข้าวใหม่นะคะ ข้าวสารนะ ข้าวใหม่เนาะ สีใหม่ๆ เอาไปฝากพี่ชายนะคะ อันนี้ก็ผลหมากรากไม้กล้วยค่ะ จากสวนเราเองเนาะ ส่วนอันนี้ข้าวหลามนะคะ ใส่กระสอบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ อ้าว ปิดรถนะคะ ไปสามวันเหมือนไปสามเดือนเลยค่ะ เจอกันที่ลำพูนค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ เดี๋ยวอันก็สายๆก็ออกแล้วค่ะ เจอกันที่ลำพูนค่ะ บ๊ายบาย